สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Borwarnlak Homkrathok นะคะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องโรคตับอักเสบจากพิษสุราค่ะ โรคตับอักเสบจากการดื่มสุรา เป็นโรคตับอักเสบและระคายเคืองค่ะ สามารถรักษาหายได้ แต่ต้องหยุดกินเหล้า หากกินต่อตับจะแย่ลงและเกิดเป็นมะเร็งตับต่อมาค่ะ สาเหตุนะคะ เกิดจากการกินเหล้าปริมาณมากและนานหลายปี อาการก็จะไม่มีอาการค่ะจนกว่าตับจะพัง ลักษณะอาการเหมือนจะเป็นตับติดเชื้อไวรัสค่ะ อาการช่วงแรกก็จะมีคล้ายๆ เหมือนเป็นไข้หวัด การรักษานะคะ การดูแลรักษาร่างกายค่ะ ต้องทำให้ผู้ป่วยแข็งแรงมากขึ้นที่สำคัญหยุดดื่มเหล้าค่ะ และให้สารอาหารที่เพียงพอ กินอาหารที่มีประโยชน์และมีคาร์โบไฮเดรตสูง มีแคลอรี่สูงค่ะ สิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำนะคะ สิ่งที่ควรทำคือหยุดดื่มเหล้า ทานอาหารที่ดี ทานวิตามิน เปลี่ยนกิจกรรมเป็นออกกำลังกาย ควรรีบแจ้งแพทย์ให้ทราบค่ะ และสิ่งที่ห้ามทำนะคะ คือห้ามกินเหล้า ห้ามกินโซเดียมสูง และห้ามใช้พาราเซตามอลค่ะ